นี่จ้ะ ผลงานที่ได้นะจ๊ะ จิโปมนะจ๊ะจิโปม ผลงานที่ได้ อืมผู้ดีเจล ผู้ดีป่นพี่น้อง นี่แหละจิโปม เขาเอิ้นว่าจิโปมละจ้ะพี่น้องพี่น้อง ฮอดดีดอกสาวสามสิบตัวละสองบาทพี่น้องพูดว่า สองบาทกับบุขายเลือดจ้ะพี่น้องจ้ะเมื่อยแห้งนี่แหละค่ะผลงานที่ได้มื้อนี้ พอดี กินพอดีแซ่บ พอดีขึ้นฮอตซ้ำนี้พี่น้องเลย สำบายดีค่ะพี่น้องมื้อนี้มาพบพ้อกันอีกแล้วค่ะกับ ช่องอินางชาแนลค่ะพี่น้อง ออกล่าสัตว์ค่ะพี่น้องมื้อนี้ ล่าสัตว์อีหยังกับบ่รู้ <laughs> มาเบิ่งกันค่ะพี่น้องนี่ค่ะนี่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  นี่นี่นี่ จีโปมค่ะพี่น้องจีโปมข่อยจีโปมค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ พามาล่าสัตว์ อาหารชั้นต่ำค่ะพี่น้องมื้อนี้ <laughs> ถึงฮอดยามฤดูกาลของอัน อาหารชั้นต่ำแล้วค่ะพี่น้องจ๋านี่ค่ะคอยมัน คอยจีโปมค่ะพี่น้อง มาขุดกันเลยจ้ะ ห้าสิบขุดทำการขุดเลยนะจ๊ะเด้อ โอ้ เลิกอยู่เด้อค่ะพี่น้อง เพื่อจะได้กินโอ้ยเนาะ เห็นละเห็นละ นี่เนาะ เบิ่งจะเบิ่งจังเบิ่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 งค่ะพี่น้องจ้า จีปูม โอ้ โอ้ เดี๋ยวพี่น้อง จิโปม เห็นบ่คะพี่น้องเห็นก้นเห็นดากเพิ่นหรือยังคะนี่ การที่เพิ่นอยู่ ชุ่มเย็นนะคะนี่นี่ นี่นี่นี่ออกมาซะดีๆ อียนี่จ้ะพี่น้องจ้ะ อันนี้จะเป็น โอ้ตัวผู้จ้ะพี่น้องตัวนี้ตัวผู้ตัวผู้ตัวผู้ มีสองตัวบ่เหรอโอ้ตัวเดียวตัวเดียว ได้การค่ะพี่น้องใส่กวดเลย ขุดพี่น้องขุดลงไปขุดลงไป บึดจำบึดบึดจำบึด เห็นตัวเร็วแทน อืม ไหลพุ่นละ คือเลือกแท้นี่ เห็นแล้วพี่น้องเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว โอ้ตัวผู้เลยพี่น้องเอ้ยนี่ก็เลย นี่ พี่น้อง เป็นไดครับเป็นได จีโป้มค่ะพี่น้อง เป็นแต่แซ่บ อาหารชั้นต่ำแต่ว่า แซ่บอย่าบอกใครเชียวค่ะพี่น้องจี้โป่ม จี้โป่มอาหารอีสานจ้า นี่ ปาดพี่น้อง คอยนี่คอยบักไงเลยพี่น้องคอยจิโป่ม จิโป่มค่ะพี่น้องคอยบักไงเลย หูนี่นี่หูมัน ถูกต้องมันต้องมีเป็นวันวัน วันหูของมันพี่น้องมันเป็นคือจัง เอียงวะเออเนี่ยวะบรู้ <laughs> ขุดเลยจ้า เอ้า ก็ยังถอยด่างไปอีกอยู่ ขุดอีกก่อน ถอยได้อยู่บ่เจ้านี่ โอ้ โห โอ้มีสองตัวมีสองตัว ตัวผู้ตัว อยู่กันเป็นครอบครัวเลยตัวนี้สองผัวเมียตัวพี่น้อง เอาตัวผู้ขึ้นมาก่อน เดี๋ยวตัวเมียกำลังขึ้นมา อ้าว ดุนปีกเลยพี่น้องดุนปีกละจี้มาอีกก็เด้อ โอ้ยพี่น้องเอ้ยเพิ่นข่อยใหญ่เพิ่นเลยมีเพิ่นเลยอยู่สองผัวเมียเพิ่นพี่น้อง สร้างร่างอยู่กัน สองผัวเมียเลย โอ้ก็เลยเฮ็ดนี่ตัวเมียค่ะพี่น้องฮูนี่ ข่อยใหญ่เฉพาะเพิ่นได้เฮ็ดข่อยใหญ่พี่น้องเพิ่นอยู่กันสองโต สองผัวเมีย บัด โอเคไปต่อไปเลยพี่น้อง มาแล้วตัวผู้วันนี้ก็ตัวผู้ ตัวผู้มันจะอยู่ตื้นเลยพี่น้องเลย โอ้ ได้พอเจียวบ่น้อพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ฮะ ตัวผู้อีกแล้วพี่น้อง อยู่ตื้น เอาละว่าตักซิดตักซาวตัวกับพ่อแจ่วละจ้ะพี่น้องเอ้ย เอาลงไป นี่ นี่ ตอนนี้ก็พอป่นแล้วค่ะพี่น้องจ๋า พี่น้อง ข่อยเพิ่น แต่ว่าอันนี้ เพิ่นออกแล้วจ้ะพี่น้อง หูเปิดเขาเอื้อนหูเปิดพี่น้อง ถ้าหูเปิดวันนี้เนี่ยคุดลงไปนี่ สงสัยจะเจอขี้เข็บหรือตะขาบนะจ๊ะพี่น้องจ๋าไม่ต้องขุดมันนะจ๊ะ เดี๋ยวเราก็ต้องเตือน เลาะหา หอยต่อไปนะจ๊ะ เลาะทงเลาะทาค่ะออกล่าค่ะวันนี้ ไปเรื่อยๆจ้ะพี่น้องจ๋า แห้งตื้นค่ะ สองสามบาทพอแล้วพี่น้อง โอ้ ตัวผู้ อยู่ผู้เดียว ไม่เดียวไม่เดียวเลย ถม ได้แล้ว มีสองตัวหูนี่ อันนี้ ตัวผู้ขึ้นก่อน เลี้ยงตัวแม่ อือดีด เออเออดีขี้ดมที่ขี้ตาใส่ ขี้ดินใส่ตา โอ้ ดีเจ้า ตัวแม่พี่น้อง เปิด ตัวไม่เพิ่นบัดนี้ โอ้ย พี่น้องเอ้ย เมื่อยแห้งแท้น้องพี่น้องเอ้ย ลำเลยตากแดดพี่น้อง เฮ้ย ข่อยหนึ่งพี่น้อง อุญุขึ้นอย่างนี้พี่น้องแต่ว่า มีแห้งจะคุดเลยพี่น้องอุ้ย เดี๋ยวเราขุดเห็นก่อนพี่น้องเอ้ย โอ้ยพี่น้องเอ้ยตะเวนพวมเที่ยงบ่ไฟเลย จะตายแดดแล้วพี่น้องเอ้ย แต่ก็ สู้เพื่อแม่ สู้เพื่อแม่แพ้บ่ได้ แม่ยากพี่น้องแม่ยาก สู้สู้ สิพ่อแจวแล้วเต็มขวดแล้วล่ะพี่น้องเอ้ย สู้ต่อไป ของกิน ของอีสานบ้านเฮาของแซ่บของนัว สุดยอดแล้วนี่พี่น้องเอ้ยเห็นละเห็นละ ออกมาสิจ้า เออ เออโอ้ยดีดมือพี่น้อง เออเออ นี่ ตัวแม่จ้ะพี่น้องตัวแม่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  เฮ้ย คือสิพอแล้วพี่น้อง <laughs> คือเมื่อยเฮียงที่บุญล่ะฮึฮึฮึคือสิเราจังหน่อยกันเนาะเราจังหน่อยกันเนาะพี่น้องเนาะใส่ขวดพี่น้อง นี่ อีกหนึ่งตัวพี่น้อง ใส่ขวดใส่ขวด สิเต็มขวดแล้ว เบิ้งพี่น้องเบิ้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 ง เบิ้งจิโลตัวนี้จิโปมตัวนี้พี่น้อง พูดอะ ขุดเลยพี่น้อง กองขี้ดินไหม กองจูนพูน พงบักใหญ่หนึ่งบัดสิได้เห็นบ่พี่น้องตัวนี้หน่อยนึง เบิ้งขุดพูดอะ ปานจะขุดหลุมฝังเสาพี่น้องเอ้ยพูดอะ พูดอะพูดอะ มันอยู่เลิกอย่างกระดกกระเดียใจพี่น้องพูดอะ พูดอะ ปานสิขุดหลุมฝังเสาเฮ็ดเฮือนดิเด้พูดอะโอ้ยเจ้าคืออยู่เลิกเทอีลา ออกมาทำไมพูดอะพี่น้อง โอ้ยคัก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  คักพี่น้องตัวนี้พูดอะ บุผู้ค่ากันหน้าดำหน้าแดง ตากแดดตากลม สุด แต่อยากพี่น้องของแซ่บอีสานพี่น้อง จีโป่มพี่น้อง เอาละพี่น้องคือสิ พ่อสำนี้แหละค่ะพี่น้องจ๋าสำหรับมื้อนี้เพราะว่า มันพอป่นแล้วแม่พี่น้องมาเจอหูนี่บุญนะพี่น้องเอ้ยพ่อป่านั่น พุทธนะ นี่ พี่น้อง เต็มขวดนี่แหละพี่น้อง คือสิพ่อแล้วล่ะพี่น้องพ่อป่นพ่อแจวแล้วพี่น้องเมื่อฝากอีแม่ก่อนเด้อจ้ะพี่น้อง ผู้ใดอยากอะ มาเด้อค่ะเด้อมากินในนางเด้อพี่น้อง ของแซ่บอีสานพี่น้องอาหารชั้นต่ำแต่ว่าก็รสชาตินี่โอ้โหสุดยอดเลยค่ะพี่น้องค่ะบ่ได้กินพ่อห้องพ่อให้ค่ะพี่น้องจ้ะ <laughs> พ่อห้องพ่อให้อยู่ละพี่น้องเอ้ย เอาใส่หูก่อน สำหรับมื้อนี้กะ กะย้อนจากอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นี่นะจ๊ะพี่น้องจ้ะสำหรับมื้อนี้กะสำบายดีบ๊ายบาย